สวัสดีนะคะคุณลูกค้า
สี่ร้อยห้าสิบเก็บปลายทางนะคะ
วันนี้เรามาเจอกันนะคะในคลิปนะเสื้อลูกไม้เซ็ตนะคะ
อ่าเก็บปลายทางพันห้าร้อยสี่สิบบาทพรุ่งนี้หนูไม่สามารถลงอ่ะ
คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็น ขา เขาเรียกอะไรอะเหมือนขากระบอกอะค่ะเป็นขาที่ที่
ส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ
รูดลงนะคะเรียกขากระบอกไหมอะคุณขานี่แม่ค้าก็ไม่มั่นใจนี่นี่เลยนะคะคุณลูกค้าเป็นทรงนี้เลยนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวจะมาวัดให้นะคะว่า
ค่ะเก็บปลายทาง หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ
เสื้อรุ่นนี้จะได้รอบอกที่เท่าไหร่นะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ
เราวัดเสื้อกันก่อนนะคะคุณลูกค้าขา ฟังดีๆฟังชัดๆนะคะก่อนยืดสี่สิบหกนิ้วนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นลูกไม้เป็นผ้าเอ่อวุ้นเวฟค่ะคุณลูกค้าสามารถนะคะ
อืม
ขอแค่สี่สิบหกดีไหมคะเพราะว่าด้านหน้ามันจะถูกตึงด้วยลูกไม้ส่วนด้านหลังมันสามารถขยับได้เพราะด้านหลังเนี่ยมันเป็นผ้ายืดออกไปได้อีกนะคะสี่สิบหกได้จนถึงสี่สิบแปดเพราะส่วนมากแล้วมันจะออกด้านหลังมากกว่า
อันนี้ เออเอาไปให้เขา
ตัวนี้ไม่เกินนะคะสี่สิบแปดนิ้วสำหรับรอบอกนะคะส่วนวงแขนค่ะคุณขา
ตอนนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รับ
วงแขนตัวนี้นะคะแม่ค้าขอแค่ยี่สิบสอง
บอกขออะไรมาได้
วงแขนนะคะความยาวนะคะคุณลูกค้ายี่สิบแปดค่ะ
ได้เลย
ความยาวนะคะยี่สิบแปดส่วนชายนะคะคุณขาชายเสื้อตัวนี้อยู่สี่สิบแปดนิ้ว ชายเสื้อสี่สิบแปดนิ้วนะคะอันนี้คือเสื้อ เรามาดูกางเกงกันนะคะทุกรุ่นนะจะเป็นไซส์นี้หมดนะคะสำหรับแบบนี้และเดี๋ยวเรามาดูสีตอนนี้เรามาดูไซส์ก่อนก่อนนะคะเอวนะคะคุณ เอวก่อนยืดคือสามสิบนะคะก่อนยืดคือสามสิบนิ้วหลังยืดค่ะ นะคะหลังยืดได้สี่สิบนิ้วนะคะหลังยืดได้สี่สิบนิ้วความยาวของกางเกงนะคะคุณขาความยาวของกางเกงได้สามสิบเก้าครึ่ง นะคะความยาวของกางเกงได้สามสิบเก้าครึ่งสะโพกค่ะ
นู่นนู่นนู่น เห็นไหมอยู่ใต้โต๊ะเลย เอาให้เปิดไปก่อน
สะโพกตัวนี้นะคะได้ถึงห้าสิบนะคะห้าสิบสองนิ้วสะโพกได้ถึงห้าสิบสองนิ้ววัดกันแบบนี้เลยนะคะแล้วต้นขาค่ะถ้าคุณลูกค้าถามว่าถ้าต้นขาเท่าไหร่นะคะแม่ค้าวัดต้นขานะคะต้นขาตัวนี้นะคะคุณลูกค้าได้ยี่สิบห้านิ้ว นะคะต้นขาอันนี้วัดได้สิบสามแต่แม่ค้าแม่ค้าประเมินแค่ยี่สิบห้านิ้วสำหรับต้นขาโอเคไหมคะงานตัวนี้บอกชัดเจนฟังดีๆฟังชัดๆนะคะเดี๋ยวจะแจ้งว่าใส่ไม่ได้สีที่มีค่ะคุณลูกค้าขาแม่ค้าใส่สีกรม นะคะแม่ค้าใส่สีกรมข้างบนจะเป็นลูกไม้ซีทรูนะคะแขนจะเป็นซีทรูนะคะส่วนตั้งแต่หน้าอกลงมาจะเป็นผ้า วูลเวฟนะคะและค่ะชายเสื้อจะแต่งลูกไม้ นะคะคุณลูกค้าขาชายเสื้อจะแต่งลูกไม้ส่วนกางเกงมีกระเป๋าซ้ายขวานะคะคุณขา กางเกงมีกระเป๋าซ้ายขวานะแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าหน้าหลังค่ะ เรามาดูสีกันนะคะแม่ค้าบอกชัดเจนมากนะคุณลูกค้าบอกให้ชัดเจนมากสีนะคะจะมีสีกรมนะคะสีแดง และเขียวค่ะ สามสีนะคะตอนนี้นะที่แจ้งคือกรมแดงเขียวสามสีนะคะเห็นไหมคะชายจะบอกว่าเขาจะแต่งด้วยลูกไม้ประมาณนี้นะส่วนลูกไม้ถามว่าแน่นไหมบอกว่าลูกไม้แน่นค่ะแม่ค้าเลือกลูกไม้แน่นมาให้ตอนนี้นะคะกรมแดงและเขียวสามสีนะคะถามว่าสีสวยไหมบอกเลยค่ะว่าสวยทุกสีโดยเฉพาะสีเขียวใส่แล้วนะคะจะดูหรูมาก นะคะคุณลูกค้าถ้าใส่สีเขียวแล้วจะดูหรูมากยิ่งถ้าคนขาวๆใส่นะคะจะยิ่งเลิศค่ะผ่านไปแล้วนะคะสามสีเรามาดูสีต่อไปกันนะคะว่ามีสีอะไรอีก สีต่อไปนะคะคุณขาเป็นสีอิฐค่ะ งานเซ็ตนะคะเสื้อกับกางเกงผ้าบูนเวฟนะคะสีอิฐค่ะและสีชมพูค่ะสีขายทุกสีนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะคุณลูกค้างานเซ็ตมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคุณลูกค้าชอบสีไหนนะคะ capture แจ้งมาได้เลยนะคะราคาค่ะคุณขา ราคาตัวนี้นะคะที่แม่ค้าขายอยู่คือสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทใช่ไหมหนู
ไหนคะ
สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะคุณขางานเซ็ตตัวนี้แม่ค้าขายอยู่สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทเสื้อกับกางเกงก็ขายราคาเดิมค่ะสี่สามเก้านะคะแต่จะเป็นคนละลวดลายกันนะคะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจงานตัวนี้ capture สอบถามมาได้เลยอ้อลืมไปค่ะเหลือแดงอีกสีหนึ่งที่ยังไม่ได้ขึ้น นะคะคุณขามีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะกรมค่ะแดงค่ะเขียวค่ะอิฐและชมพูคุณลูกค้าท่านไหนสนใจงานตัวไหนสีไหนนะคะในรุ่นนี้ capture สอบถามมาได้เลยนะคะเซ็ตละ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทมีเสื้อลูกไม้แบบนี้และกางเกงนะคะมีเสื้อลูกไม้แบบนี้และกางเกงกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะคุณลูกค้าค่ะเราไปดูงานรุ่นต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนกันค่ะไปเลยนะคะคุณลูกค้านะคะตัวนี้เป็นปกเชิ้ตนะคะเป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะส่วนแขนจะเป็นทรงนี้ค่ะเห็นไหมคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดหกสี
เป็นสี่ร้อยเจ็ด
เรามาดูไซส์กันนะคะว่าเป็นไซส์อะไรบ้างนะเป็นงานเซ็ตเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าราคาเซ็ตละ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทตัวนี้รอบอกนะคะ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะเฉพาะด้านหน้าแม่ค้ายังไม่ได้ยืดสามารถยืดได้อีกสองนิ้วนะคะยืดได้อยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้แม่ค้าวัดแบบคุณลูกค้าใส่สบายๆไม่ได้ยืดนะคะวัดตรงๆแบบนี้เลยเป็นงานเซ็ตสองชิ้นนะคะมีกระเป๋าเรียบร้อยเรียบหรูดูดีไหมคะคุณลูกค้าขาความยาวนะคะตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะวงแขนนะคะผ้าวูลเวฟค่ะวงแขนอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะคุณลูกค้าและชายเสื้อค่ะ ชายเสื้อตัวนี้นะคะวัดชายชนชายนะคะอยู่ที่นะคะสี่สิบหกนิ้วนะสี่สิบหกนิ้วค่ะคุณลูกค้าส่วนกางเกงนะคะก็เท่ากับแบบเมื่อกี้นี้เลยเพราะ pattern เดียวกันนะคะ pattern เดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนต่างกันที่เสื้อนะคะสีที่มีนะคะคุณลูกค้ามีสีเขียวค่ะสีม่วงถามว่าสีสวยไหมบอกคุณลูกค้าเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยทุกสีนะคะสวยทุกสีจัดได้ทุกสีค่ะคุณลูกค้างานดีงานสวยนะคะช้าหมดนะคุณขาช้าหมดอดได้ของสวยนะคะผ่านไปแล้วนะคะสามสีค่ะเขียวค่ะอิฐค่ะม่วงค่ะสามสีแล้วนะคะเรามาต่อสีที่สี่กันนะคะคือสีแดงค่ะ
เอ็นจอยช็อป
สีที่สี่ค่ะสีแดงสี่สีแล้วนะคุณถามว่าทุกสีเลิศทุกสีค่ะเลิศทุกสีช้าหมดนะคะไม่รีบจับจองอดจริงๆนะคุณขาตามมาด้วยสีชมพูค่ะเป็นงานเซ็ตนะคะคุณขาเป็นงานเซ็ตนะคะที่แม่ค้าหยิบอยู่นี่คืองานเซ็ตนะคะเสื้อกับกางเกงค่ะนะคะและสีสุดท้ายค่ะคือสีกรม
ขอจองราคาสินค้า
สวยทุกสีได้ทุกสีนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบงานประมาณนี้และที่สำคัญแม่ค้าขายถูกมากค่ะเท่ากับเสื้อตัวนี้นะคะคุณลูกค้า
ราคาสินค้า
สองร้อยสามสิบเก้า
ได้ยินเสียง
บาทกางเกงค่ะสองร้อยบาทนะคะเซตหนึ่งคือ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทแม่ค้าขายราคาเท่านี้นะคะคุณลูกค้าถามว่าเสื้อแบบนี้คุณลูกค้าซื้อได้ไหมเอ่ยสองร้อยสามสิบเก้า ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าซื้อเสื้อสไตล์นี้ในราคาสองร้อยสามสิบเก้าค่อนข้างยากนะคะแต่แม่ค้าจัดให้ค่ะทั้งเซ็ตนะคะสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะเป็นงานสองชิ้นตัวนี้รอบอกแจ้งคุณลูกค้าแล้วนะคะว่ารอบอกเท่าไหร่นะเห็นไหมคะแม่ค้าบอกว่าสีเนี้ยใส่แล้วสวยใส่แล้วผ่องมากใส่แล้วดูดีมากคุณลูกค้าเห็นไหม สวยทุกสีนะคุณขาสวยทุกสีได้ทุกสีค่ะนะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจงานตัวนี้รีบๆจับจองกันนะคะ
โค้ดเอ็นจอยช็อปนะคะคุณพี่สำรองไว้เลย คุณพี่สะดวก
คุณขารีบๆจับจองกันนะช้าหมดอดนะคะคุณเราไปดูงาน
เก็บไปทางไหน คุณพี่มีเสื้อหนึ่งตัว
แบบต่อไปกันนะคะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ว่าจะเป็นรุ่นไหนไปค่ะประมาณนี้นะคะ เรามาดูรอบอกกันค่ะว่าตัวนี้รอบอกอยู่ที่เท่าไหร่มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะสีเขียวค่ะสีม่วงค่ะและสีออกเอ่อน้ำตาลนะคะสี่สิบเอ่อสี่สิบสอง สี่สิบสามนิ้วนะคะคุณขาสี่สิบสามนิ้วความยาวค่ะ ความยาวตัวนี้นะคะอยู่ที่สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบเก้านิ้วนะคะวงแขนค่ะ วงแขนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด วงแขนยี่สิบเอ็ดนะคะหน้าอกสี่สิบสามนะคะตัวนี้สี่สิบสามค่ะรอบอกสี่สิบสามความยาวโดยประมาณสามสิบแปดนิ้วมีด้วยกันทั้งหมดสามสีค่ะนะคะตัวนี้ขออนุญาตเรียกเป็นสีออกเหลืองไพลอะค่ะคุณลูกค้าขาออกเป็นเหลืองไพลแม่ค้าใส่เขียวค่ะนะคะและตัวนี้คือสีม่วงมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชอบงานตัวนี้ capture สอบถามมาได้เลยผ้าลินินปักนะคะคุณขา ผ้าลินินปักแน่นๆปักกันเน้นๆปักกันเด่นๆแบบนี้ นะคะในราคาสองแปดแปด ฟังไม่ผิดนะคะคุณดิฉันขายในราคาสองแปดแปดเท่านั้นเองนะจ๊ะ ช้าหมดอดนะคะรีบจับ จองกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นิ้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการงานไซส์เล็กนะคะ เพราะส่วนมากจะต่อว่ามาเรื่อยว่าทำไมลีนินมีแต่ไซส์ใหญ่ ไม่ยอมจัดไซส์เล็กให้ จัดให้แล้วนะคะ คุณขา เราไปดูแบบสุดท้ายกันว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ นี่เลย นะ เป็นแขนกระดิ่งนะคะ คุณขา เป็นแขนกระดิ่งเป็นผ้าลินินนะคะ เป็นทรงคอกลมปักมุกกันแบบนี้แน่นๆทั้งแถบเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นงานปักลายนกยูง นะคะ คุณลูกค้าเป็นงานปักลายนกยูงมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ มีชมพูค่ะ มีขาวและเขียวนะคะ คุณลูกค้าชมพูชมพูหวานเชียวนะคะ คุณลูกค้ารอบอกตัวนี้นะคะ สี่สิบสาม นิ้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นความยาวตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ สามสิบแปด นิ้วค่ะนะคะ คุณลูกค้าแสดงว่าเท่ากับตัวเมื่อกี้นะคะ คุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนชอบงานตัวนี้ capture สอบถามมาได้เลยนะคะ มีกระเป๋าซ้ายขวา นะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงนะ คุณลูกค้าเป็นผ้าลินินงานปักค่ะ ราคาจัดไปค่ะ สองแปดแปด นะคะ สามสีค่ะ คุณลูกค้าชอบรุ่นไหนชอบลายไหน capture สอบถามมาได้เลยนะคะ งานตัวนี้นะ ใส่แล้วแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ คุณขาใส่แล้วอยู่เข่าล่างนะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจงานตัวนี้ capture มานะจ๊ะ
หมดแล้ว
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดสี่แบบ
ไม่ใส่ ก็ถูกกันบ้างไม่แต่บ้านถูกกับ
นะคะ เป็นกางเกงและชุดแสก
เช็คยังว่าถูกตรงอ่ะ ถูกถูกตรง
นะคะ กางเกงสองเป็นกางเกงเซ็ตสองแบบ
ตรงสองนั้นตรง
เป็นชุดแสก
เยียตัวของหมิวขาด
สองแบบ คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนแบบไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อพี่จอยจะจดไว้ด้านล่างให้นะคะ รหัสสินค้าจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ และเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีนะคะ